อันนี้เรามาทดสอบ
ครับผม
เอ่อที่ว่าพี่เอกบอกว่าไรแดงบนมะนาวใช่ไหม
ไรแดง ครับครับผม
อ่ะ พี่เอกจัดการให้ผมดูหน่อยดิ เป็นไง
ไม่มีครับ
เป็นไง โอ้โห โล่งหมด โอ้หายจริงหายจริง
ครับผมไม่มีครับ
เดี๋ยวต้องไปดูหนอนนะพี่เอกนะต้องไปดูหนอน
ครับผม
หายเลยนะ
ครับผมหาย
นี่อ่าอันนี้คือเป็นต้นขี้เหล็กใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับผม
ที่พี่เอกบอกว่าหนอนเขียวเต็ม
ใช่แล้วแต่วันนี้หาไม่เจอเลยเนี่ยหนอนเขียว
นี่ยังมีรอยกัดกินอยู่เลยนะ นี่ยังมีรอยกัดกินใบอยู่เลยนี่ต้นขี้เหล็กอันนี้เริ่มแตกยอดยอดใหม่มาแล้วไม่กินละ
ยอดใหม่ไม่มีกิน
นะ โอ้โหพี่หาหนอนให้ผมหน่อยดิ
<laughs> ผมหาไม่เจอหลายวันแล้วผมเนี่ยยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ย ไม่มีเลย มันจะไม่มีกินเลยใช่
อ๋อ ไม่มีกินเลย โอ้ไม่งั้นเต็มต้นเลยใช่ไหม
ใช่ นั้นก็จะไม่เหลือเลยอ่ะมันจะกินหมดเลยพวกนี้รู้ๆอยู่ว่าขี้เหล็กนี่มันกับหมอนผีเสื้อนี่
เออ
กินแบบไม่เหลือต้นไม่เหลือใบเลย
อ๋อ
ขี้เหล็กเรารู้อยู่ว่ามันมันกินกินทั้งกินทั้งหมดกินทั้งใบหมดหมดต้นเลย
กินหมดต้นเลยนะ
มันจะไม่เหลือเลย
อ่าอันนี้เดี๋ยว
อันนี้โอ้โห
นี่เราเดี๋ยวเราก็มีได้กินดอกขี้เหล็กแน่นอน
ค่ำคืนเดียว
เออคืนเดียว
เห็นผล
เออคืนเดียวเห็นผล
ครับผม
โอ้โหไม่น่าเชื่อลองดูนะฮะลองดูอันนี้ลองพี่น้องเกษตรกรลองกันดูนะครับ
ลองดูลองดู ครับผม
นี่ฮะอันนี้รอยกัดกินยังอยู่นี่ นี่อันนี้แต่ยอดใหม่มานี่ ไม่มีเลยยอดสวยงามนะครับอันนี้ผลงานของรักไร่ฝาแดงนะครับ ผลงานของรักไร่ฝาแดงนี่ฮะยอดใหม่มาไม่มีเลย
ยอดใหม่ ไม่มีรอย
สวยมากครับ